สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ <laughs> สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็มาแวะตลาดนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็ กลับมาถึงห้อง มาถึงห้องเกือบเที่ยงแล้วนะครับ แล้วก็ แม่บ้านก็ซักผ้าซักผ่อนผมก็เคลียร์รถนะครับ พอดี หลังจากลงไม้เสร็จอะทุกคนในคลิปที่แล้วอะ วิ่งวิ่งมาถึงแถวบ้านสร้างอยุธยานะครับ ลังเครื่องมือผมร่วงนะครับ แต่โชคดีที่ว่ามันยังติดน็อตอยู่ ก็เลย ไม่ได้ร่วงหายนะครับ แล้วมี FC นะครับ ขับรถพ่วง วิ่งตามตูดมา แล้วเขามี ไมโครโฟนมีโทรโข่งอ่ะ <laughs> ประกาศบอกว่าลังเครื่องมือจะร่วงแล้วครับพี่นะครับ ก็ ผมก็เลยจอดรถดูนะครับ เนี่ยครับ ลังเครื่องมือมันจะอยู่ตรงนี้ นะมันผมถอดไปแล้วนะครับ ถอดเก็บไว้บ้านแล้วยังไม่มีเวลาทำทีแรกนึกว่าจะไม่ได้งานนะครับ เพราะว่าคิวผมอยู่ตั้งคิวที่5นะครับ ปรากฏว่า ได้งาน เพราะว่าคิวที่3มาไม่ทัน นะครับ ก็เขาลง ในคลิปที่แล้วนั่นแหละที่ผมพูดว่าเขาลงคลิปไว้เอ้ยเขาลงคิวไว้แหละ สุดท้ายแล้วเขามาไม่ทันนะครับ ผมลงคิวต่อเขาผมก็เลยได้ไปนะครับ ก็ มา แวะซื้อกับข้าวซื้อข้าวนะครับ ผมจะไปขึ้นงานละ ไปขึ้นงานต่อได้งาน ไปภูเก็ตนะครับ โอ้ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยทุกคนร้อนแล้ว <laughs> ก็แม่บ้านกับตัวเล็ก ไปซื้อน้ำแข็งอยู่นะครับ นี่ก็ได้หมูปิ้งให้เจ้าตัวเล็กแล้วก็ วันนี้ซื้อกับข้าวถุงสำเร็จรูปนะครับ มีแกงขี้เหล็กกับ ซุปหน่อไม้นะครับ สองอย่างกินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บนะครับ <sighs> ก็ถือว่า เราก็ฟุกไปเลยนะครับ ได้งาน มีหน้างานประมาณ3 ตัน 4 ตันนี่แหละทุกคน ก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันมีตั๋วคลุมเครืออยู่ชุดหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นส่งต่อหรือเปล่าหรือยังไงต้องไปดูตอนขึ้นงานเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ภาวนาว่าอย่าให้ได้ส่งต่อเยอะเลย <laughs> เหนื่อยนะครับ <laughs> แล้วก็วันเนี้ยวันพฤหัสผมต้องรีบไปขึ้นงานให้เสร็จภายในคืนนี้แล้วก็ พรุ่งนี้วันศุกร์เดินทางต้องไปส่งวันเสาร์ให้ได้ทุกคนไม่งั้นมันจะติดวันอาทิตย์จะยุ่งเอานะครับ มันจะตกค้างหลายวันนะครับผมก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราส่งงานจบวันเสาร์ วันอาทิตย์เราถ้าเราไม่มีงานขึ้น ขากลับเราก็พักผ่อน แล้วก็วันจันทร์ก็หางานกลับนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีอยู่ทุกคนไองานกลับเนี่ย เที่ยวนี้น่าจะจองไม้ฟืนแหละ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปวิ่งไม้ฟืนหลายเที่ยวแล้วนะครับ ก็ไปให้น้าเขาชื่นใจหน่อย <laughs> ห่างหายมา นานแล้วนะครับ ก็ที่มาที่ห่างหายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกคือบางทีรถมันเยอะผมก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปนะครับ เข้าไปแล้วก็ จริงๆจะใช้อภิสิทธิ์ชนก็ได้นะ แบบไปรัดคิวเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่าเราเห็นใจกันแบบ ต่างคนต่างทำมาหากินนะทุกคนนะ เรา ไม่อยากเบียดเบียนใครนะครับมาหน่นสองแม่ลูก ซื้อน้ำแข็งกับอะไรมาไม่รู้นะ เดี๋ยวจบเที่ยวนี้ก็จะไปส่งแล้วนะครับ ส่งตัวเล็กนะ จบงานเที่ยวนี้ก่อน เที่ยวนี้ขึ้นงาน2ที่นะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเสร็จตอนไหนนะ ก็ได้งานกันหลายคันนะครับ วันนี้ได้งาน ประมาณ5คันมั้ง
4 ค่ะ
4คัน5คัน งานที่นี่ที่เดียวกันเนี่ย4คัน แล้วก็อีกที่หนึ่ง1คันนะครับ ก็เป็น5คัน ตอนนี้4 ทุ่มครับผม ขึ้นงานเสร็จล้อหมุนออกจากโรงงานนะครับ4 ทุ่มพอดี เดี๋ยวจะไปแวะอาบน้ำ จริงๆอาบที่โรงงานได้แหละ แต่ว่า ต้องไปจอดปั๊มอยู่ดีให้แม่บ้านอาบที่ปั๊ม เพราะ ที่โรงงานมันเป็นแบบ อาบก๊อกแบบเปิดประทุนนะครับ ก็เดี๋ยวไปอาบปั๊มทีเดียวเลย นี่ขึ้นเกียร์1สบายสบายเลยนะครับ กดคันเร่งนิดนึง ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าถ้าเป็นเกียร์ลูกเก่านี่ต้องพุ่งนะครับ พุ่งขึ้นอย่างเดียว ถึงจะรอดนะครับ พุ่งขึ้นบางทียังแทบไม่รอดเลย เลียคลัตช์อีก กว่าจะขึ้นได้ เหม็นไหม้แบบทุกเที่ยวอ่ะ ก็ถือว่าได้ขึ้นไวอยู่นะ4 ทุ่มนี่ถือว่าไวนะครับ บางครั้งมันตี 1ตี 2นะ ก็ไปเรื่อยๆครับผม เหนื่อยก็นอน นะครับ ถ้าไปพ้นกรุงเทพได้ก็ดีนะครับ มันจะได้แบบรถไม่ติด แต่ถ้าไปไม่ไหวก็นอน แถวสามโคกแถวบางบัวทองก็นอนได้นะครับ ตื่นไปสักตี 3ตี 4 ก็กำหนดการก็จะไปลงวันเสาร์นะครับ เมื่อกี้ผมดูตั๋วแล้ว ไม่มี คือมีส่งหน้างานแค่ที่เดียวนะครับ ก็ประมาณ3พาเลทกว่าๆ3พาเลทครึ่ง ถือว่าไม่เยอะนะครับ แค่3ตันกว่าๆ ถ้ามันมีแบบมีทุกเที่ยวไม่เป็นไรนะ แต่ว่าอย่าให้เกิน5ตันนะทุกคน3ตัน4ตัน2ตันอย่างเงี้ยมันไม่เกินกำลังเราไง เราลงแบบสบายๆอ่ะ แต่ถ้า10ตันขึ้นน่ะมันเหนื่อยนะครับ เหนื่อยมาก ลงเองเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแบบเพลียสุดๆ ยิ่งถ้าเรามีงานต้องไปต่อเนี่ย มันไม่ไหวนะครับ ถ้า3ตันกว่าอย่างเงี้ยมันลงเองได้ไงสบายๆ นี่ผมก็จะลงกับแม่บ้าน2คนแหละ แล้วก็น้องบีมด้วยอีกคนหนึ่ง มา น้ำมันเมื่อกี้เราเติมน้ำมันมาแล้ว เราก็ อาบน้ำอย่างเดียวแล้วก็เดินทางเลยนะครับ เที่ยวนี้น้ำหนักรวมไม่เยอะนะครับ27ตันกว่า น้ำหนักไม่ออกนะครับ ถ้าน้ำหนักมันไม่ออกมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าน้ำหนักมันออกนะโอ้โห เกินนะครับ <laughs> แต่รถผมยังไม่เคยเกินนะ รถผมยังไม่เคยเกิน มีเกิน ถ้าเฉพาะงานตัวเองไม่เคยเกิน มีเกินอยู่ครั้งหนึ่งคืองานเขาฝากมาเขายัดมา <laughs> ก็เกินนะครับ ยัดงานมากี่เลทวะตอนนั้น2เลทวะ2เลทเกินเฉยเลย แต่เกินไม่เยอะ เพราะว่ารถผมเนี่ยเมื่อก่อนยิ่งเป็นหัวเก่าเนี่ยยิ่งเบา เบามากนะครับ ตอนที่เอารถมาใหม่ๆอ่ะ8ตัน3นะ ทำไปทำมาไม่รู้อะไรอะไรเพิ่มมาเรื่อยๆ8ตัน4 8ตัน5 8ตัน6มานะครับ เพิ่มมาเรื่อยๆ มาล่าสุดก็เนี่ยตอนเป็นหัวเนี่ย ปัจจุบันอ่ะ ตอนยังไม่มีหมวกไม่มีอะไรนะ ถ้ารถเปล่าๆไม่มีอะไรเพิ่มมา ก็หนักอยู่8ตัน790นะครับ บางทีก็ไม่รู้อะแต่ช่างแต่ละโรงงานบางโรงงานก็8ตัน9 8ตัน8กว่าๆก็มีนะครับ ก็ น้ำหนัก ที่บรรทุกได้มันก็ลดน้อยถอยลงนะครับ แต่ว่าน้ำหนักกระเบื้องอ่ะมันไม่ค่อยเกินอยู่แล้วรถผมอ่ะ มันบรรทุกได้แบบไอ้นี่อยู่แล้วสบายๆนะครับ ถือว่ายังเบากว่ารถคันบางคันเขา10 ตันกว่า นะครับ รถเราเนี่ยถือว่ายังเบานะครับ เมื่อกี้ระหว่าง รอแม่บ้านกับตัวเล็กไปอาบน้ำนะครับ ผมก็ มาไล่ดูว่าจะตอบคอมเมนต์นะครับ พอดีบังเอิญมาเจอคอมเมนต์หนึ่งเด้งขึ้นมาใน YouTube นี่แหละนะครับ พี่เขาบอกว่า ควรจะส่งของไปตอบแทนเขาหน่อยเขาอุตส่าห์เอาหมวกมาให้ฟรี แถมยังขับรถเอามาให้อีก รู้ว่าไม่มีเวลาว่าง แต่พอว่างแล้วสะดวกแล้วก็ควรที่จะ หาของฝากไปให้เขาหน่อย เห็นใจคนที่เอามาให้หน่อย ผมขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับคำชี้แนะนะครับ ผมเองเนี่ยจะพูดคำหนึ่งคำ คำหนึ่งนะครับ เวลาที่คนแบบอยากจะให้ของหรือจะอะไรกับผมเนี่ย ผมจะถามก่อนเลยว่า ไม่เดือดร้อนใช่ไหมครับ สะดวกใช่ไหมครับ ไม่แบบมีปัญหากับลูกกับเมียใช่ไหมครับ ผมจะถาม ตลอดนะครับ ซึ่ง คนที่ให้เนี่ยเขาไม่ได้อะไรหรอกนะครับ เจตนาเขาคืออยากจะให้ เขาบอกบางคนมาเจอเนี่ยบอกอุ้ยสู้ชีวิตดีเนี่ยอยากพอดีมีไม่ได้ใช้ อยากจะให้ นะครับ ช่วยสนับสนุนอ่ะ ผมบอกแล้วว่าถ้าในเมื่ออยากจะให้แบบให้ผมมาแล้วตัวเองไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับครอบครัวไม่ได้มีปัญหาในการใช้ชีวิตเนี่ย ผมก็ยินดีรับนะครับ แต่ถ้าให้ผมมาแล้วมันมีปัญหา นะครับ นู่นนี่นั่นเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้อยากรับนะครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกไม่ดีเนาะถ้าเกิดรับมาแล้ว ทางคนให้มีปัญหาอะไรเงี้ย แต่เคสเนี้ย ทุกคนช่วยคิดหน่อยว่าผม จะซื้ออะไรไปฝากพี่เขาดีนะครับ แต่พี่เขาไม่ได้เรียกร้องเอาอะไรหรอกนะผมก็บอกแล้วแหละวันนั้นน่ะ คือเวลามาเจอผมอะเวลาผมมีเครื่องดื่มมีอะไรในกระติกน้ำเนี่ยผมก็ ขนให้นะบางคนก็ส่วนใหญ่ไม่เอาหรอกครับเพราะว่าเขาเจตนาเขาคือเขาเอาของมาให้เรานะครับบางคนซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้ด้วยซ้ำ ซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรมาให้ด้วยซ้ำนะครับ ก็ คือ พอพี่เขาคอมเมนต์มาบางทีผมก็นึกก็เริ่มคิดแล้วนะว่าต่อไปนี้ผมควรจะรับของจาก FC ไหมหรือว่าจะยังไงนะครับ <laughs> มันทำให้เราแบบ ผมก็เขินนะเขินเหมือนกันนะ เหมือนพูดลักษณะเหมือนกับว่าเม้นลักษณะเหมือนกับว่าผมเอาแต่ได้มั้งนะครับ รู้สึกผิดเลยเนี่ย <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะผมจะไปเอาหมวกกับพี่เขาถึงที่นะ แต่พี่เขาคงเห็นว่าผม รถใหญ่ผมอะไรอย่างงี้แหละเขาก็เลย เอาใส่รถออกมาให้นะครับ ก็ รายละเอียดเราก็ไม่ได้ไป คุยไปเซ้าซี้ไปจุกจิกอะไรพี่เขาเนาะในเมื่อพี่เขาบอกว่าจะให้ก็โอเคนัดวันนัดเวลานัดสถานที่กัน พี่เขาก็เอามานะครับ ผม ขอบคุณนะครับผมไม่รู้จะพูดคำไหนผมก็ได้แต่ขอบคุณนั่นแหละนะครับ ส่วนของฝากเนี่ย ผมก็ไม่ได้อยู่บ้านทางบ้านผมผมอยู่สระบุรีผมควรต้องซื้ออะไรไปฝากพี่เขา ซื้อกะหรี่ปั๊บเหรอหรือยังไงส่งไปให้พี่เขา นะครับผมก็ หรือผมจะต้องซื้อสตอซื้อกะปิซื้อปลาซื้ออะไรไปฝากพี่เขาแต่พี่เขาก็เป็นคนใต้อยู่แล้ว นะครับ เขาก็คงกินประจำอยู่แล้วแหละ ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะผมควรจะซื้ออะไรไปตอบแทนพี่เขานะครับ อันนี้คือผมเขินเลยเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์ผมเขินเลย นะ ผมรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีเลยที่ไปรับของพี่เขามานะครับ แต่ว่า ผมกดตอบกลับแล้วนะ ขอบคุณสำหรับคำชี้แนะนะครับ แต่ตอบกลับไปแล้วไม่ได้ตอบกลับไม่ได้พี่เขาลบคอมเมนต์ไปแล้วนะครับผมก็แคปไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่อยากมายืดความยาวสาวอะไรหรอกแค่ เล่าให้ฟังว่าผมรู้สึกผิดที่รับของมานะครับ ต่อไปนี้ก็ เดี๋ยวหาซื้อเองนะครับ ไม่ ถ้าไม่อันนี้ก็ถ้ามัน ลักษณะนี้ผมก็ไม่สบายใจนะครับ ไม่อยากรับแล้วนะครับเดี๋ยวซื้อเองนะครับ ถึงแถวแถวลาดหลุมแก้วแล้วนะครับ จริงๆเลยไปอีกหน่อยมันก็จะบางบัวทองแล้วแหละมาจอดดึงเชือกดึงอะไรหน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็เปิดไฟเลี้ยวจะจอด มีพี่คนหนึ่งเขากำลัง นอนเปลอยู่ รีบลุกขึ้นมาแบบอย่างไวเลย <laughs> ก็ บางทีก็รู้สึกเหมือนกับว่ามา จอดเกะกะ ขวางทางการทำธุรกิจเขาหรือเปล่านะครับ <laughs> นะที่จอดนะห้อยแกลลอนแดง ทุกคันเลยนะครับ บางครั้งก็ นะตามเวิร์กยูเทิร์นตาม แบบที่มันกว้างๆโล่งๆอยากจะจอดแบบ พักผ่อนหย่อนจิตสักแป๊บหนึ่งก็ เกรงใจพี่เขานะครับเจ้าของพื้นที่เขาจอด ทำธุรกิจเขาอยู่นะครับ <laughs> นี่ก็ไม่ว่ากันนะครับ สะดวกใครสะดวกมันนะ เที่ยงคืนแล้วนะครับเที่ยงคืนกว่าแล้วด้วยนะ ก็ พอดีผมมาจอดเข้าห้องน้ำเดี๋ยวว่าจะนอนที่นี่แหละเดี๋ยวหาเหลี่ยมหามุมเข้าก่อน ตรงนี้ก็เข้าได้นะแต่ว่า เดี๋ยวดู เดินเลาะดูก่อน <laughs> จะเข้าเหลี่ยมไหนนะครับ เพราะว่าหลุดจาก นี่ไปมันก็ไม่มีที่จอดอีกแล้วทุกคน ตรงไหนจอดได้ก็จอดไปก่อนนะครับที่แรกว่าจะจอดปั๊มสแกน รถเต็มเลยไม่มีที่ว่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจอดนอนนี่แหละเดี๋ยวหาที่เข้าก่อน ยังไงก็ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเห็นคน มา request บอกว่าอยากได้คลิป ต้องตัดเป็นสั้นๆ EP EP ไป ลงยาวเกินไปไม่ค่อยมีคนดูไม่ค่อยน่าติดตามนะครับก็เดี๋ยวจะลองทำเป็นคลิปสั้นดูนะครับตามใจนะตามใจคนดูเลยนะครับ <laughs> ไปครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ